สวัสดีครับ EP ที่ 75 พื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เดือน 1 ปีจอ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนาย มี 2 เรื่องที่อยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่ใช้ในการทำนาย เราอ้างอิงมาจากปฏิทิน 100 ปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิง สามารถเพิ่มเพื่อนทาง QR Code แล้วทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ อีกเรื่องคือการค้นหาคลิป สามารถค้นหาวันเดือนปีเกิดได้เลย เช่น เราเกิดวันที่ 4 มกราคม 2537 เมื่อเปิดปฏิทิน 100 ปีแล้ว พบว่าตรงกับวันอังคารเดือน 1 ปีจอ ให้ค้นหาใน YouTube ไปที่วันอังคารเดือน 1 ปีจอ พิมพ์ติดกันได้เลยนะครับ ถ้าค้นหาไม่เจอแสดงว่าคำทำนายยังไม่ถึง เพราะมีทั้งหมด 1,008 คลิป คงต้องรอติดตามไปก่อน ผมจะทำไล่เรียงไปตั้งแต่เดือน 1 จนถึงเดือน 12 ส่วนท่านใดที่ต้องการดูคำทำนายรายละเอียดของปีปัจจุบันและเดือนปัจจุบัน ก็สามารถทักมาดูส่วนตัวได้นะครับ พื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เดือน 1 ปีจอ จะอยู่กับความผาสุกการสังคมที่ดี มีความรับผิดชอบในหน้าที่ แต่จะทำอะไรก็ขอให้ยับยั้งชั่งใจไว้บ้าง ถ้าทำไปแล้วจะเป็นตราบาปไปชั่วชีวิต โดยเฉพาะเรื่องบนเตียง จะดึงชีวิตไปสู่เส้นทางวิบัติแบบปัจจุบันทันด่วน เป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีพลิกสถานการณ์เก่ง ถึงจะลำบากแค่ไหนก็จะทำจนกว่าจะได้ เป็นคนที่พูดจาดี ผู้ใหญ่รักใคร่ให้การสนับสนุน หาเงินได้เยอะมากครับ แต่ก็เป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากเช่นกัน ให้ระวังเรื่องการใช้เงินและการลงทุน ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจ เสียชื่อเสียง ร้อนใจ กังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาด โอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้ายังมีอยู่ 4 ประการที่ไม่สามารถทำได้ คือ 1. ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ 2. ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ 3. สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ 4. ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทัน วางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดี ก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชพร้อมพิฆาตสรรพสิ่งทั้งหลายได้ภายในพริบตา หรือช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่ 2 ช่วงครับ คือช่วงอายุ 36-37 และ 47-48 ช่วงที่ดวงตกมากที่สุด ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรืออุบัติเหตุอันตรายถึงชีวิตได้ต้องระวัง คราวนี้เรามาดูตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 99 ปี มีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ 3-4 ขวบ 21-22 32-33 36-37 47-48 51-52 62-63 66-67 84 ถึง 85 และ 95 ถึง 96 ช่วงที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่าย เพราะฉะนั้นกิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง เพราะจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเช่นกัน ขอให้อยู่กับปัจจุบันอย่าไปติดอยู่กับอดีต เพราะจะทำให้ทุกข์ หรือไปติดอยู่กับอนาคต กังวลอนาคตมากเกินไปจะทำให้ไม่มีความสุข ขอให้อยู่กับปัจจุบันทำเหตุให้ดี ก็จะได้ผลที่ดี ปัญหาไหนแก้ได้ก็แก้ไป ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้ว ก็ต้องยอมรับมันไม่งั้นเราจะไม่มีความสุข ขอให้อยู่กับปัจจุบันมีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ